มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ซื้อเลขอายุหลวงตาขึม เกจิดังแดนอีสานใต้ มรณภาพ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสมาชิก Facebook ที่ใช้ชื่อว่าวินเจริญกุลสิริโรจน์ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แจ้งข่าวการมรณภาพพระครูสุชัยวรธรรม วีรชัยโตมรหลวงตาขึมวรธรรมโม รองเจ้าคณะอำเภอยางชุมน้อย เจ้าอาวาสวัดผักขะ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษถึงแก่มรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เก้า เดือน ห้าสิบห้า พรรษา ซึ่งข่าวนี้ได้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคณะสงฆ์ศรีสะเกษและก็บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะ และได้พากันเข้ามาสอบถามถึงสาเหตุการมรณภาพ และขอทราบกำหนดการที่จะประกอบพิธีทางศาสนา รวมทั้งโพสต์ข้อความถวายความอาลัย น้อมกราบหลวงตาสู่แดนนิพพานเป็นจำนวนมากค่ะ ขณะที่คอหวยก็ไม่พลาดที่จะนำเลขอายุปีพรรษาของหลวงตาขึมไปเสี่ยงโชค ส่วนเลขเด็ดที่น่าสนใจก็คือ เจ็ดห้าห้าห้าสองหกหนึ่งสี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ เก้าห้าห้า และ เจ็ดห้าเก้า ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ แห่ซื้อเลขอายุหลวงตาขึมเกจิ ดังแดนอีสานใต้มรณภาพ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ